สำหรับมือใหม่ครับ คนที่เคยเบิ่งคลิปผมนะครับที่ผมอธิบายเรื่องวิธีการทำงานของคันยกดัมนี่ครับ แล้วก็ตัวสับวาล์วสามทาง มือใหม่ที่ได้เบิ่ง มันจะมีประโยชน์มากตอนสาย ตอนนี้สายไอ้ตัวสับวาล์วสามทางมันหลุดครับ ถ้าเป็นคนที่บ่ฮู้ก็ถ้าสร้างให้มาต่อสายใหม่เฮ็ดสายใหม่ดำบ่ได้ขี่เขาอู่ แต่ว่าไผได้เบิ่งคลิปแล้ว ก็สิแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ครับมาเบิ่งเด้อครับสายดำมันหลุดนี่สายไอ้สับวาล์วสามทางนี่มันหลุดนี่ครับ เดี๋ยวเราเบิ่งกันเลยครับว่ามันหลุดตรงไหนตัวสับวาล์วสามทาง เคยเฮ็ดคลิปไปแล้วครับแต่ไผได้เบิ่งก็สิฮู้ นี่ตัวสับวาล์วสามทางเห็นบ่ นี่ครับ วิธีแก้ปัญหาให้มันดำได้ก็แค่เคาะตัวสับวาล์วเดี๋ยวสิเคาะให้เบิ่งเด้อ ตอนนี้ดำแม่มันอยู่ครับถ้าเราอยากดำลูกมันเท่ากับเคาะขึ้นครับนี่ โอ้แต่ว่าโยกดำข้างไว้อยู่มันเคาะบ่ได้ครับ เฮาใส่ ประแจเคาะตัวนี้ขึ้น มันก็สิสับวาล์วไปดำลูกครับถ้าเฮาจะดำแม่เฮาก็เคาะข้างบนกลับลงมาแบบนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้มัน มันไอ้เคาะบ่ได้มันยกไอ้ดำอยู่ครับนี่ เด้อแก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับมือใหม่คนบ่ฮู้เนาะครับนี่นี่ตัวนี้มันหลุดนี่ครับนี่ นี่ สำหรับคนบ่ฮู้ก็หมดแล้วแล่นเข้าหาสร้างหมดแล้วแก้ปัญหาบ่เป็นเนาะ ก็คิดว่าคลิปเฮ็ดคลิปไปก็คงสิมีประโยชน์สำหรับมือใหม่สำหรับคนบ่ฮู้อยู่เนาะครับเนาะ เอาคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ